อย่าเพิ่งดูคลิป ใครที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยผมมาเวลาแป๊บเดียวให้กดไปกดติดตามให้หน่อยนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยคนที่ไม่ติดตามผมมีเยอะมาก วานแค่กดเข้าช่องผมไปแล้วกดติดตาม ต๊บ กดกระดิ่ง เสร็จแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับผม โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเป็นเด็กช่องรีเฟกโซเองนะครับครับผม ก็วันนี้เราอยู่ในเกม RoV นะครับกับน้องซาต้าของเรานั่นเอง มาพร้อมกับ skin ใหม่นะครับผมเดียวนี่สุดยอดมากๆนะครับบอกเลย คือมันไม่มีโมเดลในขนาดนี้มาก่อนนะฮะ บอกเลยว่าดีไซน์นี่ค่อนข้างที่แบบว่าเยี่ยมมากๆนะมีน้องแมวด้วยน่ารักมากๆแล้วข้างหลังมีอะไร ข้างหลังนี่จะเป็นน้องแก๊กนะฮะ ไปงั้นเราไปรีวิวกันในเกมเลยดีกว่าไปหัวน้องแก๊ก โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผม ก็ ผมเล่นมาสักพักนึงแล้วผมลืมอัดนะฮะโทษที ก็เดี๋ยวเรามาทำการรีวิวเอฟเฟกต์กันเลยดีกว่า มาเราไปรีวิวเอฟเฟกต์กันนะ skill 2น่าอย่างเท่ skill 1อะ นอกก็เท่บีเดี๋ยวผมรอ skill บินนะ จังหวะนี้ warp มาแล้วยังไง warp แล้วยังไง บิน ลาก่อน โอ้โหเป็นไงถ้าบินยังสวย ไง ยังไง ยังไงยังไงยังไง อีกตัวหนึ่งยังไง โอ้โหวิ่งไวแท้ วิ่งไวจังเลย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  เฮ้ยมาน่ารักกันทุกคน อย่างนี้ให้รอเหรออย่างนี้ให้รอเหรอ เองด้วยจะไปไหน จะไปไหน แหมรอก่อนเถอะรอก่อนเถอะผมจะบินในป้อมให้ดู เป็นไง เฟี้ยว นี่ ไม่ต้องบินผมเก็บได้นะไม่ต้องบินผมเก็บก็ได้ไม่ต้องบินผมเก็บก็ได้
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ตีป้อมประตูก่อนเดี๋ยวจะแห้ง นี่ มันน่าโดนมันน่าโดนมันน่าโดน
This is how you introduce a protagonist.
อ๋อที่ไม่มีทุกคน อู้นาคอดมาใจเย็นเราคุยกันได้นะ ไม่ต้องคุยกันไม่ได้มาดิเพื่อน พร้อมเสมอเมื่อเธอต้องการ พร้อมเสมอเมื่อเธอต้องการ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 กระปัน โอ้เป็นไงท่าวาร์ปอย่างสวย จังหวะนี้บินบินบินเลยอ้าวไม่ตุยอ่ะ มาเนี่ยจะไปไหนนาคอสเพื่อเลิฟโอเคน่าจะเก็บงานนะ บินบินเก็บอีกตัวหนึ่งเก็บอีกตัวหนึ่งอ้าวไม่นะผมโดนแข็งไป โอ้ทุกคนจะ10 คิวแล้วนะ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยวเก็บช่วยอีกตัวนึงดิ บิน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 โหสยองขวัญจะไปไหนโอ้เดี๋ยว ไปป้อมตีผม โอเคจังหวะนี้วิ่ง บิน บินไปดาวอังคารวิ่งไปหาเธอมุดทอบเรียบร้อย คาป้อมเฟียวจัด จบเกม ชนะกับผมทุกคน ก็เกมนี้รู้สึกว่าจะเป็นเกมที่มันมากเพราะผมรู้สึกว่าผมคิวยับเลย ก็นะครับชนะครับ ก็เกมนี้ค่อนข้าง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมมารีวิวกระต่ายดูขี้เกียจเดิน ก็อยากให้ผมรีวิว skin ตัวอะไรอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับ RoV หรือเกมอะไรก็ได้บอกมาเถอะเดี๋ยวผมทำให้นะ ก็ก่อนปิดท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าใคร MVP นะฮะ ไม่ต้องบอกใช่ไหมครับทุกคนใคร MVP ไปครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีทุกคนด้วยครับไปครับบ๊ายบาย อุ้ยมีคนเชิญมาแล้ว